ครัวลั่นทุ่งปี7
หลังจากช่วงนี้แล้ว เราได้ทำเมนูราดหน้าหน่อไม้ฝรั่งกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเข้าครัวทำเมนูสุดแซ่บอีกหนึ่งเมนู รสชาติและหน้าตาจะแซ่บลั่นทุ่งขนาดไหน ไปชมกันเลยจ้า
กลับมาสู่ช่วงเมนูลั่นทุ่งแล้วครับ นะพ่อครัวก็ยังเป็นคนเดิมอยู่นะฮะ
เมนูอะไร
<laughs> เราก็ปวดหัวกับพ่อครัวมากๆเลยนะครับ เมนูนี้มีชื่อเมนูว่า
ผัดหน่อไม้ฝรั่งสามเซียนครับ
เฮ้ ผัดหน่อไม้ฝรั่งสามเซียนเรามาดูส่วนผสมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผู้ชมเริ่มจากน่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองเนาะ สีใสๆนะครับแล้วก็น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวสีดำ
น้ำตาลทรายขาว กระเทียมสับขาว เห็ดฟาง เห็ดสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก แล้วก็ข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อน
แล้วก็กุ้งสดนะครับ
กุ้งสดและ
แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือวัตถุดิบชั้นเยี่ยมของเราในวันนี้ครับหน่อไม้ฝรั่งครับ นี่
เรามาทวนวัตถุดิบและส่วนผสมกันอีกสักทีนะจ๊ะ
นะเริ่มจากยังไงครับอันนี้เดี๋ยว
เริ่มแรกเดี๋ยวติดเตากันครับใส่น้ำมันพืชครับ
ครับ ท่านผู้ชมก็ต้องใช้น้ำมันอะไร
ครับท่านผู้ชมก็แล้วแต่ครับในบ้านมีอะไรก็ใช้ได้ครับ
อะไรก็ได้ รอน้ำมันเครื่อง
อร่อยอร่อยครับอร่อยทุกอย่างครับ
น้ำมันหมูน้ำมันหมาอะไรก็ใช้กัน
น้ำมันเครื่อง ใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไป
ตามด้วยกระเทียมครับ
ตามด้วยกระเทียม
เรามาเจียวกระเทียมมันก่อน พี่เอมาลองทำบ้างไหมครับ
ไม่
ไม่ จบเลยอ่ะอยากเห็นฝีมือพี่เอบ้างครับ
พี่ทำเกือบทุกเมนูแล้วไงก็
มาพี่เอ
อย่าง
เลยเนี่ยพี่ไผ่ก็อยู่อะไรเงี้ย
เขาบอกพี่เอทำอาหารอร่อย
ใครบอก
คราวนี้
โอ้
ลองให้ลอง
ท่านผู้ชมเยอะแยะเลยครับ
แต่ผมยังไม่เคยทานไงผมยังไม่เคยทานฝีมือพี่เอแต่ที่ผมทานฝีมือผมหมดไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยว
หมดจริงๆนะ
หมด
นี่ แล้วหน้าคุยหน่อยว่าเป็นไงอร่อยเนาะ
อร่อยมาก
อร่อยอ่ะและทำนะครับไม่ได้ปรุงเลยนะเขาออกไปเขากินแบบนั้นเลย
ใช่ ใช่รู้สึกภูมิใจมากเลยครับ แต่จะบอกว่า
นี่
อร่อยมากหน่อ
อร่อย
กว่าจะเก่งขนาดนี้แม่ปากฉีกถึงหูแล้วอ่ะ
ไม้ฝรั่ง โอ้โห
นี่คุณจะผัดไปถึงไหนเนี่ยครับคุณ
เดี๋ยวให้กระเทียมเหลืองหน่อยครับ
เหรอ
ครับให้มีกลิ่นหอม
หอมยังดมดิ
โอ้หอมแล้วครับครับ
แล้วไงต่อหลังจากนั้น
พี่เจอะไรต่อ
ไหนก็บอกครับเราก็จะใส่กุ้ง
ชื่อเมนูอะไรนะ
กุ้งเลยใช่ไหม
ผัดหน่อไม้ฝรั่งสามเซียนครับ
กุ้งนี่เป็นกุ้งอะไรกุ้งอะไรเจ
กุ้ง
กุ้งสดกุ้งสด
สดแล้วกัน
<laughs> มีกุ้งอะไรก็ได้ใช่ไหม
กุ้งเลยก็ได้ครับ
กุ้งแม่น้ำใหญ่ๆก็ได้ไหม
ได้ครับ
กุ้งแชบ๊วยกุ้งขาวกุ้งนะ
อะไรก็ได้ที่อยากกิน
ไม่มีก็ไปซื้อกุ้งที่เป็นแพ็คๆเอาอะ
อ่า
คือเมื่อสักครู่นี้เมนูแรกเนี่ยนะครับเราย้ายขึ้นไปข้างบนตอนแรกเราทำที่นี่ก่อน
ครับ
และฝนก็มาแล้วเราก็ย้ายขึ้นไปข้างบนนะครับพอทำเสร็จพอปิดเบรกปั๊บทีมงานขยันขันแข็งกันมากๆครับมันก็ยกโต๊ะลงมาอีกนะฮะแล้วก็มาอยู่ที่เก่าแล้วเราก็มายืนอยู่ตรงนี้อีกนะครับ
ใช่ครับ
และตอนนี้นะครับ
มา
ฝนก็เริ่มจะมาอีกแล้วนะฮะ
ไม่
อันนี้
สามเซียนของเราได้ลงไปข้างในหมดแล้ว
ใส่ไปแล้วนะครับ
ครับ
มาถึงขั้นตอนการปรุงครับ
เริ่มแรกครับน้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอย1ช้อนพอไหม
ไม่พอครับ
ไม่พอ2 ช้อนนะครับ
2ช้อนเต็มๆนะครับตอนนี้ ต่อด้วย
ซีอิ๊วขาว
ต่อด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ
ซีอิ๊วขาว ที่มีสีดำนะครับ
ไปก่อนนะฮะ1ช้อนก่อนนะครับ
2ช้อนก่อนนะครับ ตามด้วย
น้ำตาลครับ
น้ำตาลทราย ที่เป็นทรายมาจากหมู่เกาะสีมิลันสีขาวจั๊ว
นี่ช้อนมา
พี่ลองชิมครับ
ใคร
พี่ครับลองชิมหน่อยครับ
เลือกไม่เป่าเลย
ไม่ต้องเป่าแล้วร้อนเลยฮะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อย่าหาว่าของเราไม่สดครับ
แค่ดมกลิ่นยังหอมเลยหอมมากเลยอ่ะ
กรอบไหมฮะกรอบ
กรอบ อ่ะ พี่ตักแล้วนะ
ครับตักเลยครับ
ว้าว โอ้โห
พี่ตักแล้วนะปิดแก๊สด้วย
ว้าว
อุ้ยหน่อไม้กรอบมากเลยอ่ะ
อร่อยมากอ่ะนี่กินแค่น้ำนะเนี่ยไม่ได้กินเนื้อเลย
ไม่ต้องเก็บไว้หมด เสร็จแล้วครับเมนูผัดหน่อไม้ฝรั่งสามเซียนครับ
เย้
และนี่ก็คือเมนูผัดหน่อไม้ฝรั่งสามเซียนละจ้า เรามาทวนวิธีการทำเมนูนี้กันอีกสักทีนะจ๊ะเริ่มด้วยจุดไฟตั้งน้ำมันให้ร้อนใส่กระเทียมสับลงไปเจียวให้เหลืองหอมใส่กุ้งสดลงไปผัดให้สุกก่อนแล้วจึงใส่ข้าวโพดอ่อนเห็ดตามด้วยวัตถุดิบชั้นเยี่ยมหน่อไม้ฝรั่งลงไป ปรุงรสชาติตามต้องการด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายขาวเสร็จแล้วตักใส่จานก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับเมนูผัดหน่อไม้ฝรั่งสามเซียนเมนูนี้เราไปดูฝีมือของทั้งสองคนกันดีกว่าว่ารสชาติและหน้าตาจะแซ่บลั่นทุ่งขนาดไหนกัน
มันเป็นหน่อไม้ฝรั่งที่กรอบมากเพราะความสดของมันนะเขาบอกว่าอย่างนี้นะ เฮ้ยแหมพิมพ์
อันนั้น
จริงๆแล้วหน่อไม้ฝรั่งนี่ก็คือกินมากไอ้กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายได้ด้วยนะ
เพลินเพลิน
ครับผม
ฝึกกับคุณแม่ใช่ไหมแม่ชอบทำครัว
ใช่ครับแม่ชอบทำครัว
โดนบังคับมา
ขอบคุณมากนะวันนี้นะคะเป็นพ่อครัวให้เรานะคะน้องเจขอบคุณมากนะ
ครับได้ขอบคุณมากเลยนะครับ เยี่ยมไปเลย
อ่ะหมดหน้าที่แล้วไปยืนข้างกระทะ
จริงเหรอ
ไผ่
ครับ
พูดถึงความประทับใจในครัวลั่นทุ่งบ้าง
โอ้มีทั้งได้ออกกำลังกายตั้งแต่เช้านะฮะ ได้ดูธรรมชาติ
ร้อนไหมร้อนไหม
จริงๆ
เอาจริงๆเลยเอาจริงๆ
เราชอบเที่ยวอยู่แล้วเรื่องร้อนนี่เฉยๆครับสำหรับผมนี่ ถือว่า
ได้อยู่
ไม่ร้อนมาก
จริงนะ
ใช่สบาย
จริงนะหลายคนกลับไปพอขึ้นรถแล้วบ่นกันสะ
จริง เหรอ
บัดเลย
แล้วก็อย่าไปบอกเขาสิ <laughs> ยังอยู่หน้ากล้อง
ครับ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 อ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะน้องไผ่ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับน้องไผ่
ครับยินดีมากครับผม
พาทิศครับเดี๋ยวถ้าเผื่อว่ายังไงเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาลั่นทุ่งกับพี่อีก
ได้ครับผม
นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเราจะไปลั่นทุ่งกันที่ไหนไปตามหาวัตถุดิบชั้นเยี่ยมเมนูเด็ดชั้นยอดกันได้ที่ไหนนั้นติดตามเป็นกำลังใจให้ผมไชยา มิตรชัยและทีมงานด้วยนะครับสัปดาห์นี้เราลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าไปลั่นทุ่งกันใหม่ครับเรา3คนลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส่งจูบด้วยส่งจูบ
<laughs>
เฮ้ยโห
ลิ้นดึงแหไว้เดี๋ยวพี่ดึงลิ้นไว้โอ้
โอ้
โห โอ้ยปลาตัวใหญ่มาก
โอ้ย ป้าพี่เคยไปที่วัด
มีใครเหวี่ยงแหไหม
ไม่มีสิทธิ์ว่าหรอไม่ได้เขาถือ
ไม่ได้นะ เราไม่ทำนะ
ไม่ทำถ้าเกิดว่าเจ้าอาวาสไม่เห็น
ไม่ทำ ว้าย
ลื่นไปลื่นมาเนาะ
ใช่ใช่ พี่เอ
ครับ
ดูทรงพี่แล้วเนี่ยถามจริงๆตำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะพี่
แอร์เชื่อพี่ไหมพี่ไม่ได้ตำมานานแล้วล่ะ
ฮะ โอ๊ยเอางี้เดี๋ยวให้ทีมงานไปปั่นให้ดีกว่าพี่เอ
เออ
ไปฝึกตำมาใหม่เราอะ
ครัวลั่นทุ่งปี7ครัวลั่นทุ่ง